ผม คนไทย
ผมรักผมไทย
ง่ายๆ แค่เป็นคนทายให้ถูกว่าพวกเขาพูดว่าอะไรในช่วงซีดทายได้นิดหน่อย
ก็ลุ้นรับรางวัลเงิน 5,000 บาททุกวัน
แกเจ็ตทุกสัปดาห์
และเงินแสนกันทุกเดือน
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทุกช่วงเย็นที่ซีด 97.5 FM ไวมันพันใหม่
ยังคงไม่ไปไหนนะฮะกับรายการ
เขย่ง 9 กระโดด
กระโดดใช้ชีวิตครับ
เรามากระโดดใช้ชีวิตกันต่อ
ผมขอก่อนดีกว่าเขาเป็นคนที่รักธรรมชาติมาก
ใช่เพราะว่าผมเห็นน้องคนนี้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออดเห็นเลยว่าเป็นคนรักธรรมชาติ
ครับ
รักไม้ป่าเดียวกันนะฮะก็ยังคงรักอยู่ทุกวันนี้
อย่านะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวคลิปเราหลุดนะ
ไม่อย่าจับ เดี๋ยวจะตื่นเต้น
โอเคนะฮะซึ่งครั้งนี้หลายคนนี่เป็นคนชอบปลูกต้นไม้แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนเมืองไงพื้นที่ไม่มีเวลาจำกัดอย่างมากปลูกได้ก็คือต้นถั่วเขียวผมมีทางออกให้กับคุณ อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
ไปดูเลยครับ ปัญหาส่วนใหญ่ของคนเมืองนะครับที่ไม่ได้ปลูกต้นไม้หรือพืชผักสวนครัวไว้ทานเองก็คือคำว่าไม่มีที่และไม่มีเวลาครับแต่ว่าตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วนะครับบริษัท Earth Starter ซึ่งเขาเน้นสร้างผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เราพึ่งพาตัวเองได้ออกแบบหนึ่งอุปกรณ์ขึ้นมานะครับที่ชื่อว่า Nourish Man ครับเป็นพรมวิเศษนะครับที่ออกแบบมาเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยหรือว่ามีพื้นที่จำกัดแต่ว่ามีฝันอยากจะมีสวนดอกไม้เล็กๆหรือว่าสวนผักได้สมใจครับวิธีการนะครับก็ถือว่าง่ายแสนง่ายเลยนะครับแค่คุณปูพรมพลาสติกนี้แล้วก็หย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไปในหลุมนะครับให้ตรงกับชนิดของผักนะฮะที่ระบุไว้บนพรมนั่นเองแล้วก็ต่อสายยางนะครับเข้ากับท่อน้ำที่เขาได้ติดตั้งไว้นะครับโดยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าต้นไม้ชนิดไหนต้องการน้ำมากหรือว่าน้ำน้อยแต่อย่างไรนะครับเพราะเขาได้จัดระบบการส่งน้ำอัตโนมัติไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่นี้คุณก็จะได้กินผักสดๆได้อย่างสมใจแล้วครับเป็นยังไงล่ะถือว่าเป็นสวรรค์ของคนที่ชอบกินผักโดยเฉพาะเลยพี่
ถึงจะเป็นรูปแบบของกึ่งสำเร็จรูป
ครับผม
นะครับแต่ที่สำคัญนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ต้องการการเอาใจใส่จากคนปลูกอยู่ดี
เอ้ามาถึงเรื่องของผมบ้างแล้วกัน
ครับ
คุณพูดเรื่องอยู่ในกระแสใช่ไหม
ใช่
ของผมตามสไตล์เด็กวัยรุ่นยุคใหม่เนี่ยต้องสนใจอะไรที่มันนอกกระแส
อ๋อแล้วว่าฉีกแนวกันเลย
ฉีกแนวไปเลยมันเป็นอะไรที่นอกกระแสแต่มันอยู่ในกระแสตอนนี้อย่างวันนี้ครับเป็นเทศกาลดนตรี ที่บอกเลยว่านอกกระแสแต่อยู่ในกระแสถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเจอช่วงผม Noise Market ก็คือเทศกาลดนตรีและกิจกรรมนอกกระแสที่จัดโดยมิวเซียมสยามและ Panda Records ซึ่งจัดมาเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยผลการตอบรับนี่ดีมากๆเลยครับ ด้วยจุดประสงค์ที่ต้องการให้ศิลปินและคนฟังได้ฟังเพลงกันแบบสดๆ ได้ใกล้ชิด ได้สนับสนุนผลงานต่างๆของศิลปินโดยตรง รวมไปถึงคุณจะได้พบนะครับอัลบั้มใหม่ๆ อัลบั้ม limited อัลบั้มพิเศษ โอ้โหเรียกได้ว่าเพียบครับสำหรับงานนี้ที่สำคัญเขาให้ศิลปินนะฮะหรือว่าร้านค้าต่างๆ มาเปิดบูธกันครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คือเรียกได้ว่าสนับสนุนสำหรับคนที่เป็นศิลปินโดยเฉพาะเลยครับ แต่ต้องบอกนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะไปเปิดบูธ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ทันแล้วนะครับผมแต่ว่าใครที่สนใจอยากจะไปดูนะครับ วันที่ 10 ถึง 11 พฤษภาคมนี้ที่ลานอัฒจันทร์กลางแจ้งมิวเซียมสยามนั่นเองครับ ใครสนใจก็ลองไปหาแรงบันดาลใจต่างๆ จากงานนี้มากมายครับ และลองมาเก็บไว้เอามาทำด้วยตัวเอง เผื่อปีหน้าครับ จะไปเปิดบูธขายของกับเขาบ้างก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยช่วงกระแสนิยมของผมต้องขอขอบคุณแม่น้อยมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเป็นเจ้าของตลาดนะฮะ
ครับ ครับ
อ๋อ
กับน้อยมาร์เก็ตนะฮะ
โอ้ทุยแหมเรียกว่าน้อยน้อย
น้อยเสียง
น้อย
Noise Market นะฮะเป็นตลาดแห่งเสียงนั่นเอง
ครับ ผมจะพาคุณไปจังหวัด
ไม่ไป
ไปกับผมเลยเถอะ
<laughs>
ผมจะพาไปจังหวัดลาดลีเขาบอกว่าจังหวัดนี้เนี่ยมองการไกลชัดเจนนะฮะตอนนี้เนี่ยเขาปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม
ทำใหม่แล้ว
ถูกต้องครับ
โอ่งมังกรไม่มีอีกแล้ว
เป็นโอ่งอะไร
ยังมีอยู่งานปั้นงานเซรามิกหรือว่าโอ่งพวกนี้ยังมีอยู่
ครับ
ครับ
และเขาปรับให้ราชบุรีหรือว่าลาดลีเรารู้จักเนี่ยเป็นอาร์ตชบุรีครับ
ออชบุรี
อาชบุรี
ครับผม
ว้าว
ทุกบ้านคือแกลเลอรี่ทุกที่คือหอศิลป์ครับนี่คือคอนเซปต์ของราชบุรีเมืองแห่งศิลปะเราคุ้นเคยกันดีว่าราชบุรีครับเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องโอ่งงานปั้นและเซรามิกทั้งหมดครับล้วนเป็นงานศิลปะก็เลยมีกลุ่มศิลปินแล้วก็ชาวบ้านทำให้ที่นี่เนี่ยกลายเป็นเมืองศิลปะมาปีกว่าๆแล้วครับนอกจากที่หอศิลป์ร่วมสมัยดีคุ้นแล้วนะครับในเมืองนี้ยังมีงานศิลปะอยู่ทั่วไปเลยในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นตอหม้อสะพานแม้แต่ร้านข้าวหมูแดงก็ยังมีถึงกับมีแผนที่นะครับให้นักท่องเที่ยวได้ค้นหางานศิลป์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเมืองนี้เลยทีเดียวล่าสุดครับเมืองนี้เพิ่งต้อนรับสมาชิกใหม่นั่นก็คือเด็กดินนั่นเองแลนด์มาร์คชิ้นใหญ่ยักษ์ใจกลางเมืองราชบุรีที่เป็นผลงานของพี่โลเลทวีศักดิ์ศรีทองดีนะครับที่ติดตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองใครที่บอกว่าเมืองราชบุรีเป็นแค่ทางผ่านคงจะไม่ได้แล้วล่ะครับ
นี่เป็นไงฮะอาร์ตบุรีของจริง
art มาก art มากผมจะบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้จู่ๆเอาศิลปะไปไว้ในชุมชนนะ
ครับ
แต่ว่าเขาเนี่ยช่วยสนับสนุนให้กับคนในพื้นที่เนี่ยทำงานศิลปะในที่ของตัวเอง
ครับผม ดีมากๆเวลาคนไปเที่ยวจังหวัดของเขานี่ก็จะได้เห็นกันแบบง่ายๆ
นะครับ ครับ ถูกต้องครับ
ฮะ
ครับผม
และที่สำคัญก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเขานะฮะไลฟ์สไตล์ของพวกเขานั่นแหละคืองานศิลปะที่แท้จริงโอ้โห
อ๋อคือเรียกว่าเป็นการโชว์งาน
จริงมาก ครับ
ไม่ธรรมดาจริงเอาละฮะนี่คือกระแสนิยมของเราทั้ง3คนครับ
ครับ
ครับ
สุดๆทั้งนั้นบอกได้เลย
ช่วงหน้าหาประสบการณ์จริงในเทศกาลดนตรีจากนอกโลก Seed Fan Fest 2014 ในช่วงออกสนาม ติดตามได้ในเขย่ง 9 กระโดด
เจ็บสักกี่ครั้ง ก็ไม่จำ